ส่งไหมพี่วรวิทย์ขอบพระคุณสำหรับคำถามค่ะเดี๋ยวดิฉันจะตอบคำถามให้ หมูนะคะถ้าเป็นการสั่งครั้งแรกนะคะวันอยากให้กดตะกร้าเบอร์สองนะคะขออนุญาตนะคะ นี่แหละตะกร้าที่หนูปักหมุดเลยค่ะสองร้อยบาทในสันคอนะ เอาไปสองแพ็คก่อน ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางร้านหนูค่ะมีหมูแดดเดียวสองสูตร สูตรแรกคือสูตรสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ สูตรนี้สมัยพระเจ้าเหาค่ะ ใช่อันนี้หนูพูดเรื่องจริงนะถ้าใครแบบฟังบ่อยๆ แพ็คละร้อยเดียวแต่ถ้าสามชั้นจะเป็นแพ็คละร้อยสิบบาทซื้อเกินร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางค่ะแพ็คละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเป็นเซตอะเซตตะกร้าเบอร์สองนะคะจะสองร้อยบาท ถ้าเป็นสามชั้น เอาป่ะสามชั้นราคาเท่ากันกับสะโพกที่รักทำอะไรอยู่จ๊ะ ขอโทรศัพท์หน่อย พี่ขา ไม่เอาไม่ลด ไม่ลดไม่มีคนบอกว่าเอาไม่ลด ก็เอาสันคอไปจ้ะแพ็คละร้อยแพ็คละหนึ่งร้อยบาทจริงๆพี่จ๋าร้านหนูมีหมูแดดเดียวสองสูตรนะสูตรสงครามโลกค่ะ